Somebody like me.
สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง What the Zuck Gaming by เม พี เจ อีกครั้งหนึ่งนะคะ หายไปนานเนาะช่วงนี้แบบ ไม่ค่อยได้มีคอนทงคอนเทนต์ how to อะไรช่วยเหลือเพื่อนๆเลยนะคะ ก็มาวันนี้เราจะมาพูดถึงสิ่งที่คนอาจจะไม่ค่อยไม่ค่อยรู้ว่าจริงๆแล้วมันสามารถช่วยเหลือทุกคนได้นะ แต่ว่าทุกคนจะต้องทำตามที่ที่เมย์บอกคร่าวๆเบื้องต้นด้วย เนื่องจากว่าอันเนี้ยมันเป็นวิธีการช่วยเหลือกรณีที่เราทำทุกอย่างทุกทางแล้วจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นวิธีแก้ที่เมย์แบบสอนมานู่นนั่นนี่มันไม่ได้อะเออมันทำไงก็ไม่ได้จริงๆอะไรเงี้ย เราจะต้องติดต่อ อี เอ Support เพื่อที่จะให้เขาช่วยแก้ไข อันนี้เป็นกรณีที่มันเป็นยกตัวอย่างเคสแล้วกันเนาะ เช่นซื้อเกมชำระเสร็จ ตัดบัตรเรียบร้อยในสถานะเขียนว่า complete แต่ว่าเกมไม่มาเอ่อแฟ้มเกมก็อยู่ถูกที่อยู่ใน อี เอ ไม่ได้อยู่ใน Origin เก่า ย้ายแฟ้มเกมมาเป็น อี เอ แล้ว กดดาวน์โหลดในแอปไม่มีอะไรอย่างเงี้ย พวกเนี้ยคือสุดความสามารถที่เราจะแก้ไขตัวเองได้แล้วเนี่ย เราจะต้องให้ อี เอ เขาดูให้ว่าเกิดจากอะไรทำไมภาคเสริมถึงไม่มา หรือตัดบัตรเกมไม่เข้า มันมีมันมีหลายอย่างมากเลยนะ ตัดบัตรเกมไม่มา ไม่เป็นเจ้าของ หรือบางทีก็เอ่อเป็นเจ้าของนะ แต่ว่าไม่โชว์ในเกมอะไรอย่างเงี้ย หรือแม้กระทั่งเคสอย่างซิมสามที่เมย์โพสต์ไปลดราคาแล้วเหมือนประมาณว่ามีคนใช้เอ่อ Mac นะคะ คอมพิวเตอร์แบบ Mac เขาจะต้องไปทำการ live chat live chat เพื่อที่จะขอเปลี่ยนเป็น หกสิบสี่ บิต อันนี้เมย์ยังไม่มีความรู้แต่ว่าอ่านกลุ่มบ่อยๆ ก็เลยเจอนะคะ ทีเนี้ยทุกอย่างที่มันพ้นจากมือเราแล้ว คือสุดความสามารถเราแล้ว เราจะไปช่วย เอ้ย เราจะให้เขาช่วยเรา คือให้เขาแบบ เอ่อ ทำ ทำอะไรบางอย่างภายในที่ ที่มันสามารถแก้ไขได้ด้วยตัวของ อี เอ นะคะ โดยที่เราแค่แค่แบบไปแจ้งเรื่องเขา วิธี บางคนอาจจะไม่เห็น วันนี้ก็เลยจะมาวางลิงก์ให้ใต้คลิป แล้วลองทำตามดูว่าเป็นแบบที่เมย์ทำหรือเปล่า ย้ำก่อนก่อนที่จะไปนะคะ เมย์ไม่เคยติดต่อ live chat เจ้าหน้าที่ด้วยเคสต่างๆมาก่อน เนื่องจากไม่เคยมีเคสที่ที่เกิดปัญหาจนแบบจำเป็นต้องต้องติดต่อจริงๆ ไม่เคยเลยนะคะ แต่ว่าสังเกตหลายท่านแล้วว่าบางท่านเขาสามารถติดต่อ live chat นี้ได้ วันนี้ก็เลยนั่งงมหาแล้วก็เอามาพูดให้ฟังนะคะ โอเค อันดับแรกเราเข้าไปที่เว็บนี้ เดี๋ยวเมย์จะให้ลิงก์เอาไว้นะคะ เว็บนี้ก็จะเป็นเว็บที่เขียนว่า อี เอ Help นะคะ ก็คือความช่วยเหลือต่างๆ ให้ทุกคนทำการล็อกอินที่มุมขวาก่อนนะ ตอนนี้เมย์ล็อกอิน ไอ ดี เมย์แล้วนะคะ มันก็จะโชว์ว่าเรามีเกมอะไรอยู่บ้าง เนาะ ก็ล็อกอินให้เรียบร้อยนะ เสร็จแล้วปุ๊บ สมมุติว่าเรามีเรื่องอะอย่างซิมสามหรือซิมสี่อะไรเงี้ย เราก็คลิกเข้าไป ของเมย์สมมุติว่าเมย์มีปัญหาซิมสี่เนาะ เมย์ก็คลิกเข้าไป ทีเนี้ยเขาก็จะถามเราว่าไอ้ topic ของ The Sim อะที่คุณต้องการน่ะคืออะไร มันมีทั้งเคสที่เอ่อเรื่อง hack ไอ ดี เรื่องอะไรอย่างเงี้ย โดนขโมย ไอ ดี อันเนี้ยทุกคนก็มากดได้เลย มันมีอยู่แล้ว I need help with my hack account อ่ะอย่างเงี้ยมันจะบอกตรงตัว อันนี้มันเป็น top top topic ก็คือเอ่อกระทู้ยอดนิยมที่คนติดต่อ อี เอ ไปนะคะ เราไม่มีในนี้ทำไงดีก็กด see all นะคะ ก็คือดูทั้งหมด กดลงไปเลย หลังจากนั้นให้เราดูสิ่งที่เราคิดว่าใกล้เคียงกับเอ่อเคสของเรามากที่สุด เมย์จะไม่ได้ระบุทุกหัวข้อย่อยให้ทุกคนทราบนะคะ และทำยังไงถึงจะรู้ว่าอีหัวข้อย่อยเนี้ยมันหมายถึงเรื่องอะไร ง่ายมาก บอกเลยว่าง่ายมาก เมย์ไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษ แต่เมย์เป็นคนที่มีอะไรถาม Google อย่างเดียว อันนี้เรื่องจริงนะคะ ไปที่ Google เข้าเว็บ Google แล้วเขียนคำว่าแปลภาษา แล้วเข้ามาที่หน้าเว็บ Google เลย เนี่ย หน้าเว็บแปลภาษาเนี่ย หรือว่าจะอยู่หน้า Google ก็ได้ อยากรู้ใช่ไหม ก๊อปเลยจ้า topic มีอะไร ก๊อปอย่างนี้เลย ยากตรงไหน ไม่ยากเลย นี่ วางเลยค่ะ ให้มันแปล แล้วเรียงลงมาเลย เห็นไหม คำไหนมันหมายถึงการช่วยเหลือแบบไหน มันจะแปลเนี่ย เนี่ย ตามเราเลย อันนี้ง่ายขึ้นไหม ไม่ยาก ไม่รู้ก็ Google ค่ะ จริง เรื่องจริงเลยนะคะ คนสอนก็ไม่ได้เป็นนะ อาศัย Google เหมือนกัน มีไหม มีเรื่องที่เราต้องการไหม ไม่มีก็ไปคลุมดำเรื่องอื่น อันนี้เขาเป็น topic ทั้งหมด topic แบบทั้งหมดเลยนะคะ แต่เมย์จะให้ทุกคนดูทางซ้ายมือนะ ข้างบนเนี้ย มันจะมีหัวข้อที่เกี่ยวกับตัว main อะอย่างเช่นอะสมมติว่าล่าสุดเมย์เจอคนมีปัญหาเรื่องการชำระเงินแล้วเกมภาคเสริมไม่มา ก็ไปที่ my order แล้วกัน ไปที่ order ก็คือพวกคำสั่งซื้อ มันมี topic สองอันนี้ใช่ไหม เมย์ลองเอาไปแปลให้อะก็คือมีเรื่องของความช่วยเหลือในการซื้อบางอย่างกับโต้แย้งใช่ไหม คือเมย์สังเกตว่าเมย์เข้าไปคลิกก่อนที่ทุกคนจะเห็นแล้วล่ะ บางบางหัวข้อนะ มันจะไม่มีปุ่ม Live Chat อ่ะ จะมีส่งอีเมล จะมีให้เข้าไปดู how to อ่านเฉยๆอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้น บางหัวข้อถ้ามันไม่มีก็ไม่ต้องตกใจนะทุกคน มันมันไม่ได้มีทุกอันนะคะ แต่อย่างเคสอย่างเงี้ย สมมุติว่าเมย์เลือกเป็น choice ที่สองก็คือโต้แย้งเรื่องการเก็บเงินแล้วกัน ถ้าเมย์เข้าไปตรงเนี้ยเมย์มองว่าเมย์เป็นหัวข้อที่ใกล้เคียงที่สุดกับเคสที่ไม่ได้ภาคเสริมแต่ตัดเงินแล้วนะ ทำไมถึงเลือกข้อนี้ไม่แน่ใจ แต่ถ้าอันเนี้ย กดข้อแรกอ่ะมันไม่มี ไม่มีปุ่ม live chat เนี่ย มันจะเหมือนให้เราเข้าไปอ่านอะ about นู่น about นี่อะไรอย่างเงี้ย เออ ก็เลย ยังไงอะ ไม่ไม่น่าจะช่วยเหลือได้ อันนี้ส่วนตัวนะ ไม่เคยไม่เคยทำมาก่อน นี่ก็คือเข้ามาดูใน ในเคสพร้อมๆกัน จิ้มปุ๊บ อันนี้มี live chat นี่นี่นี่ปุ่มเห็นปุ่มยัง นี่ ปุ่ม live chat เห็นไหม มันจะมีอีเมลก็ได้ live chat ได้ ทีนี้พอกด live chat อันนี้ทุกคนต้องไปดูเองนะว่าแต่ละหัวข้อมีหรือไม่มี ลองพยายามเลือกหัวข้อที่ใกล้เคียงที่สุดกับเคสที่เราเป็น อย่ากดมั่ว อ่า อย่ากดมั่ว แต่ว่าเราเชื่อว่าจริงๆแล้วทุกหัวข้อเราว่าเขาตอบเราได้ แต่เราไม่กล้าการันตีว่าให้ทุกคนแบบ คลิกแต่หัวข้อนี้แล้วก็ค่อยไปถามเรื่องอื่นเราไม่มั่นใจนะคะ พยายามดูเรื่องที่ใกล้เคียงแล้วก็มีปุ่ม live chat ก็จัดการได้เลย ทีนี้พอเรากด live chat ใช่ไหม เขาก็จะถามชื่อ นามสกุล อะไรอย่างเงี้ย เอ่อ แพลตฟอร์มก็เลือก พี ซี พี ซี ก็คือคอมพิวเตอร์นะ อันนี้สำหรับคนเล่นคอมพิวเตอร์เหมือนเรา แล้วก็หัวเรื่อง เกี่ยวกับอะไร มีรูปประกอบให้เขาก็เนี่ยแนบไปก็กดบวกแล้วก็แนบรูปไป อาจจะเป็นการแคปที่ว่าเราชำระเงินแล้วอะไรก็ได้นะคะ แล้วกด send ขั้นตอนตรงเนี้ยเมย์ไม่ได้ เข้าไปถึงกับขนาดเฮ้ฮัลโหลขอ test หน่อยไม่ใช่นะ เรายังไม่เคยเข้าไปแชทเลย แต่เรารู้ว่าขั้นตอนนี้คือมันเป็นขั้นตอนเอ่อเตรียมตัวจะแชท นึกออกปะ อันนี้มันเป็นระบบแบบทั่วๆไปอ่ะของการที่เขาจะเป็น live chat ของเจ้าหน้าที่อ่ะปกติ เพียงแต่ว่าตรงนี้เราต้องกดกรอกชื่ออีเมล แล้วก็เอ่อเนี่ยหัวข้อทุกอย่าง อธิบายไม่ได้ใช้ Google เหมือนเดิมอย่าเพิ่งปิด Google นะคะ แล้วก็เวลาที่จะเขียนหัวเรื่องแล้วก็เอาง่ายๆ อย่าใช้คำศัพท์ไทยเกินไปเช่น เอ่อ จ่ายเงินสมมตินะ จ่ายเงินแล้ว ไม่ได้รับภาคเสริม ติดคีย์ติดคีย์ อ่ะ เปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษตรงนี้ให้มันแปล อืม อย่างเงี้ย เอาแค่คำกลางๆ ไม่ต้องแบบว่าพี่ขาอะไรเงี้ย ไม่ต้องแบบสร้อยขนาดนั้น นึกออกไหม เราเอาที่ง่ายๆ จ่ายเงินแล้วไม่ได้ภาคเสริม เราก็เนี่ยก๊อปตรงนี้มาเลย แล้วก็เอามาใส่เป็นหัวข้อ subject subject ก็คือหัวข้อที่ที่เราจะเกริ่นเขาอะว่าวันนี้เราจะพูดอะไร ประมาณนี้ เดี๋ยวเขาไปนั่นเข้าใจเอง เรามั่นใจว่าเขาเข้าใจเรานะคะ ทีนี้พอเจ้าหน้าที่เขาถามอะไรกลับมา เราก็แค่ไปก๊อปข้อความเจ้าหน้าที่ สมมติว่าแชทแล้วนะ เอาข้อความจากเจ้าหน้าที่อ่ะมามาวางตรงนี้แล้วให้มันแปล แปลไทยอังกฤษอังกฤษไทยตรงเนี้ยนะคะ แปล แล้วเราจะได้เข้าใจว่าเขาให้เราทำอะไร อ่ะ ต้องต้องช่วยตัวเองนิดนึง เพราะว่าเราไม่มี Official ในไทย อันนี้ต้องบอกก่อนว่ามันมันจำเป็นจะต้องทำแบบนี้จริง ๆนะคะ แต่บางขั้นตอนมันไม่ได้ยุ่งยากขนาดที่แบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันไปมันไปต่อไม่ได้อ่ะ คือ Google มันมีเราเชื่อว่ายังไงทุกคนไปรอดแน่นอนนะ เราจะคุยให้ดูก็กระไรอยู่เพราะว่าเราไม่มีเคสอะไรจะถามเขาไง เดี๋ยวเขาจะหาว่ามึงว่างเหรอ เออ อยู่ดีก็ทักมาแล้วบอก test ไม่ได้ปะเออ นึกออกไหมทุกคน แต่หน้านี้คือหน้าที่จะพาไปหาเจ้าหน้าที่อยู่แล้วนะคะ จากปุ่มมันบอกอยู่แล้วเนี่ย ปุ่มถ้ามีคิวมันจะบอก เมย์ว่าถ้าไม่มีคิวมันจะบอกเนี่ย wait กี่นาทีอะไรเงี้ย อืม กี่ minute เนี่ยศูนย์ minute wait เห็นปะเราคิดว่าแชทได้เลย เราเห็นคนในกลุ่มถาม เอ้ยไม่ใช่คนในกลุ่มอธิบายเรื่องการ live chat เนี่ย เขาบอกว่าจริงๆ มันไม่ได้ยากเลยนะ หมายถึงว่ามันไม่ได้รอนานเลย บางทีเราแจ้งไปปุ๊บเนี่ย เราแจ้งปัญหาปุ๊บเขาแก้ให้เราเลย อืม ก็เลยรู้สึกว่าต้องหาวิธีบอกแล้วอะเพราะว่าเราเรารู้สึกว่าบางทีอะบางปัญหามันไม่ได้เกิดที่ตัวเราไง ไอการที่เรา how to แก้ปัญหากันทุกๆวันอะบางครั้งมันไม่ได้เกิดจากเรา มันเกิดจากตัวแอปพลิเคชันมีปัญหาเอง อันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่ยังไงก็ต้องเป็น อี เอ ที่คนเป็นคนแก้นะคะ ก็น่าจะช่วยเหลือทุกคนได้นะคะ หาทาง คือหลายคนหาทางเข้าไม่เจอ บางทีเราไปไปคอมเมนต์หรือว่าอะไรไปบอกว่าติดต่อ อี เอ Support เลย เชื่อไหมว่าทุกคนคืออาจจะไม่ได้มานั่ง search Google คำว่า อี เอ Support ติดต่อยังไง แต่ทุกคนจะถามกลับเมย์มาว่า แล้ว อี เอ Support ต้องติดต่อยังไง นึกออกปะคือมันกลายเป็นว่า มันกลายเป็นว่ามันไม่จบ มันไม่จบหมายถึงว่าคำถามที่เกิดขึ้นมันไม่ได้จบตรงนี้ แทนที่เราจะแบบว่า เออบอกไปเลยเนี่ย เนี่ยเมย์ก็เลยมานั่งอัดคลิปเนี่ย บอกไปเลยว่าต้องทำยังไง ให้เขาไปเรียนรู้ต่อแค่นั้นแหละ พอละนะคะ แต่ถ้าเกิดแบบเมย์พูดลอยๆแบบ ติดต่อ อี เอ Support คนไม่รู้อ่ะ ก็คือคนไม่รู้นึกออกปะเออ เราก็เลยแบบ อ่ะ วันนี้อัดคลิปให้ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ ลองดูนะคะว่า พอจะช่วยเหลือเคสบางเคสได้บ้างไหมนะคะ ก็ขอให้เล่นเกมอย่างสนุก ยังไงก็ถ้าติดขัดปัญหาอะไร ก็ลองติดต่อ อี เอ Support ไปดูนะคะ ว่ามันเอ่อแก้ปัญหาได้ทันทีทันควันไหม แล้วก็ถ้าเกิดปัญหาที่คุณกำลังเป็นอยู่นะ ถูกแก้ไขได้รวดเร็ว ก็ขอรีวิวในคอมเมนต์คลิปนี้สักหน่อยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจจะได้จะได้รู้สึกว่า เออ ไม่บงเนาะ ไม่บง <laughs> หยอกหยอกโอเค ก็ประมาณนี้ค่ะสำหรับใครที่จะติดต่อ อี เอ Support ก็ลองดูนะจ๊ะ วันนี้ก็ต้องขอลาทุกคนแล้ว ไปเล่นเกมดีกว่า ไปค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมแล้วก็ติดตามมาตลอดด้วยนะคะ วันนี้ลาแล้ว สวัสดีค่ะ
Somebody like me.